ในช่วง 7 วันอันตรายเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ 2565 ซึ่งเป็นช่วงที่มีการใช้รถใช้ถนนเป็นจำนวนมาก ทางสำนักงานขนส่งจังหวัดเชียงราย โดยนายอนุวัฒน์ วงศ์จำรัส ขนส่งจังหวัดเชียงราย ได้จัดเจ้าหน้าที่ตรวจความพร้อมของพนักงานขับรถโดยสารประจำทาง ที่สถานีขนส่งจังหวัดเชียงรายแห่งที่ 2 พร้อมทั้งได้จัดเจ้าหน้าที่ร่วมตามจุดตรวจต่างๆ ร่วมบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อคอยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในช่วงเทศกาลวันหยุดยาวโดยจังหวัดเชียงรายได้มีการตั้งจุดบริการตามด่านตรวจต่างๆในจังหวัดเชียงราย เช่นที่ด่านปูแกงอำเภอพานจังหวัดเชียงราย จุดบริการประชาชนแยกแม่กร ซึ่งประชาชนสามารถใช้บริการสอบถามเส้นทางหรือหยุดพักตามจุดบริการเหล่านี้ได้ หากรู้สึกเหนื่อยล้าจากการเดินทางหรือต้องการคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ นายอนุวัฒน์ วงศ์จำรัสกล่าวว่าในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ ทางสำนักงานขนส่งจังหวัดเชียงรายได้มีมาตรการของกรมขนส่งทางบก มีการตรวจเข้มรถโดยสารสาธารณะที่จะเข้ามาให้บริการประชาชนที่สถานีขนส่งทุกสถานี โดยตรวจสอบความพร้อมของพนักงานขับรถ ตรวจใบอนุญาตขับขี่ ตรวจสภาพความพร้อมของรถก่อนออกเดินทางนอกจากนี้ยังมีการจัดตั้งศูนย์ปลอดภัยคมนาคมที่แยกแม่กรตั้งแต่วันที่ 29 ธันวาคม 2564 จนถึงวันที่ 4 มกราคม 2565 โดยร่วมกับทางอาชีวศึกษา โดยได้นำนักศึกษามาคอยอำนวยความสะดวกดูแลรถของประชาชน พร้อมกันนี้ได้ฝากเตือนพี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของความเร็ว ขอความกรุณาเมาอย่าขับ การออกจากทางร่วมทางแยก ขอให้มีความระมัดระวังเป็นพิเศษ เพื่อลดอุบัติเหตุบนท้องถนน
ครับสำหรับของสำนักงานขนส่งจังหวัดเชียงรายนะครับในช่วงของเทศกาลปีใหม่ปี 2565 นี้นะครับทางสำนักงานขนส่ง จังหวัดเชียงรายก็ได้มีการตรวจเข้มนะครับของ รถโดยสารสาธารณะนะครับที่จะเข้าสถานีขนส่ง ทุกสถานีเลยนะครับในการตรวจเข้มข้นของพนักงานขับรถ แล้วก็มีการตรวจ ใบอนุญาตในการตรวจสภาพของรถในการที่จะช่วยดูแลความปลอดภัยให้กับผู้โดยสาร ทุกท่านนะครับนอกจากนี้เราก็มีการจัดตั้งศูนย์ ปลอดภัยคมนาคมนะครับ ของจังหวัดเชียงรายก็อยู่ที่แยกแม่กรนะครับก็ได้เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่เมื่อวันที่ 29 นะครับธันวาคม 2564 นะครับจนถึงวันที่ 4 มกราคม 2565 นะครับโดยรับความร่วมมือจากทางอาชีวศึกษานะครับส่งนักเรียนนักศึกษาที่มีความรู้ทางด้านเครื่องยนต์มาทำการ ช่วยดูแลรถของ ประชาชนทั่วไปด้วยนะครับสำหรับในเรื่องของการใช้รถใช้ถนนนะครับ ก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของความเร็วนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดในพื้นที่นะครับก็ ขอความกรุณาครับเมาอย่าขับนะครับ ขอให้ช่วยกันดูแลเรื่องความปลอดภัย ในการที่จะออกจากทางแยกทางร่วมอะไรต่างๆนะครับ ขอให้ระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ